เอายัง สวัสดีครับสวัสดีพบกันแล้วนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับวันนี้ก็มารีวิว งานเซตนะครับก็เรียกเป็นว่างานเซตละกันนะไม่ได้ซ่อมเครื่องไม่ได้อะไรนะก็เซต นะครับ ลด น้ำมันนะครับ1:10นะครับผม ก็ อันนี้ก็คือสตาร์ทตรงนะแบตเตอรี่ มาเข้าที่ไดสตาร์ทนะครับนี่ครับ นะครับอย่างนี้นะครับก็คือ น้ำมันมันจะต้องวิ่งเข้าสายมาหาคาบูก่อนนะครับ นะครับน้ำมันนะครับจะต้องให้น้ำมันวิ่งเข้าคาบูก่อนก็คือเอามือนิ้วจริงๆต้องมีผ้านะฮะ อุดท่อนะครับแล้วก็กดตัวเนี่ยครับ นะครับแล้วก็ให้น้ำมันมันวิ่งมานะครับพอน้ำมันวิ่งเข้าสายเข้าคาบูแล้วก็ทีนี้ก็สตาร์ทได้นะครับก็คือใช้โกปัก นี่อย่างนี้ทีหนึ่งแล้วก็กด นะ แล้วก็ดึงนี่ออกนะครับนี่ แล้วก็ ถ้ามั่นใจว่าไม่ดับก็เอาโกปักออกได้นะครับ คือ ก็ เครื่องมันเย็นอยู่นะครับ warm เขาเรียก warm นะฮะ คือรถแบบนี้เขาเรียกประเภทบิ๊กฟูตนะครับก็จะทำความเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับ นะครับผมก็คือจะวิ่งประมาณนี้นะครับ พอสุดเสียงแล้วเราก็ต้องยกคันเร่งนะครับอย่าไปกดแช่ลากยาวๆนะครับ สุดเสียงแล้วก็ต้องยกคันเร่งแบบนี้นะครับกับเครื่องยนต์ รถโฟเทียคันนี้ครับ สุดเสียงแล้วก็ยกคันเร่งนะครับ ก็มี2เกียร์นะครับ ก็ถือว่าวิ่งได้ตรงปกติดีนะครับ ก็มีเบรกนะครับผมคันเร่ง แล้วก็เบรกนะครับเบรกล้อลากเลยนะฮะเบรกก็เป็นผ้าเบรกเลยนะครับ เป็นจานดิสเบรกนะครับผมจับเพลากลางนะครับเวลารถเบรกนะครับ ทีนี้ก็ จูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เครื่องก็นิ่งปกติดีนะครับ แนะนำเล่นนะครับเวลาวิ่ง เสียงรอบเครื่องสุดเสียงแล้วก็ให้เรายกคันเร่งนะครับอย่าไปแช่นะครับถ้าแช่เครื่องอาจจะน็อกได้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้จริงๆแล้วมันจะมีสนามเล่นนะครับพอเราวิ่งไปปุ๊บมันก็จะเจอโค้งแล้วก็ต้องเบาคันเร่งแล้วก็เร่งไปอีกทางตรงแล้วก็โค้งอะไรประมาณนี้ครับคือมันไม่สามารถจะล็อกแช่ยาวๆได้นะครับต้องอธิบายนิดนึงนะครับกับรถน้ำมัน นะ เนี่ยครับ บิ๊กฟุตก็จะเป็นสไตล์ลุยนะครับผมนะ นอกจากจะ วิ่งทางเรียบนะก็วิ่งทางแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็ ยากเตียนๆกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ฉุดเครื่องหนักเกินไปนะครับ ก็ถ้าวิ่งทางหนืดๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องวิ่งแรงนะครับเพราะถ้ายิ่งเร่งแรงๆมันหนืดนะทางมันหนืด นะ ก็วิ่งช้าๆยังไงครับปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยครับนะสไตล์บิ๊กฟุตนะครับผมนะ ฮะ ก็วิ่งตรงปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ตรง ก็มีบ้างฮะ นะ เล่นง่ายกว่าเดิมแล้วนะครับผมก็ มีการปรับองศาล้อใหม่นะครับ toe in toe out <laughs> ประมาณนั้น เอาละ ก็เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิเครื่องก่อนนะคร่าวๆ อันนี้ก็ประมาณน่าจะมี80นะฮะ ท่อมันร้อน <laughs> เหตุผลหนึ่งก็ต้องใช้ผ้านะใช้ผ้าแล้วก็ หรือไม่ก็จะเป็นถ้านั่นก็จะมีจุกนะจุกอุดท่อครับสวมเข้าไปฟึบเครื่องก็จะดับวิธีการดับเครื่องก็จะอุดที่ท่อนะครับแค่นั้นเองนะ ก็น้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่น้ำมัน นะเติมไปเต็มๆเลยเมื่อสักครู่นี้ก็เล่นก็เหลือยุบมาประมาณนี้นะครับ ก็เปลืองไหมก็ไม่เปลืองนะฮะมันอยู่ที่เราเล่นฮะเล่นเยอะๆมันก็หมดเยอะนะครับ ก็โช้คก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเราเล่นทางแบบทางดินลูกรังนะครับ ถ้าเราออกแรงๆมันก็จะสะบัดนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของรถนะครับ เพราะว่ารถ มันแรงนะฮะมันแรงแล้วพื้นมันลื่นอะไรเงี้ยมันก็มีอาการสะบัดส่ายนะฮะก็ค่อยๆวิ่งออกนะครับผมนะถ้าอย่างเป็นทางที่เห็นนี่ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรยางทางมาตอยเนาะแต่ว่าพื้นมันก็ไม่ค่อยดีแล้วมันก็ขรุขระ ก็เอาตามเนี่ยฮะก็วิ่งได้ปกติเล่นสนุกเล่นเพลินนะครับผมกับ รถบังคับ คันนี้นะครับผมก็ kasemoto โฟเทียนะฮะ ไม่รู้สะกดชื่อถูกหรือเปล่านะฮะ สวยงามนะครับผมก็ เป็นงานเซตงานแก้อะไรประมาณเนี้ยครับก็คือ เครื่องมันร้อนมัน heat แล้วก็รถวิ่งไม่ค่อยตรงนะฮะ วิ่งแล้วมันเป๋ เสียศูนย์ประมาณนั้นก็แก้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับรถน้ำมันโฟเทียมีขายเปล่าวะ <laughs> ถ้าจะเอามีนะครับผมหาให้จนได้นะคุณลูกค้า <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กับงานซ่อมงานเซ็ตงานแก้นะครับผมนะ ก็โทรมาสอบถามโทรมาปรึกษากันก่อนนะครับนะฮะ บางทีผมก็มีอะไหล่บางทีก็ไม่มีนะฮะบางทีมันเฉพาะรุ่นเฉพาะค่ายนะฮะ ก็แต่ก็หาให้ได้นะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ช่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย